สวัสดีครับเพื่อนๆ ตอนนี้เวลา สองทุ่มยี่สิบสามนาทีนะเพื่อนๆ ข้างหลังเห็นไหม เพื่อนจะเห็นข้างหลังไหม นี่นะครับ ตอนนี้นะครับเดี๋ยวผมอ่านก่อนนะ ตอนนี้ผมอยู่ที่วัดประยุรวงศาวาสวรวิหารครับเพื่อนๆ อ่า เวลาสองทุ่มยี่สิบสามนาทีผมมาทำอะไรใช่ไหมครับ ไปครับ เดี๋ยวผมพาเพื่อนๆทุกคนไปดูครับ อันนี้คือผมมาจอดรถที่วัดนี้นะครับ แต่ว่า ไฮไลท์ของคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกัน
มอเตอร์ไซค์เลี้ยวซ้ายเข้ามานะครับ
ว้าว ของขายเพียบเลย ตรงนี้ครับชุด
<laughs>
โว้ ก็จากในคลิปที่ทุกคนเห็นไปนะครับตอนข้างต้นก็คือผมมางานวิจิตรเจ้าพระยา สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ซึ่งเขาก็จะมีจัดแสงสีนะบริเวณสะพานพุทธนะครับ แต่ตอนนี้คือ งานจบแล้ว นะครับโชว์จบเรียบร้อยแล้วแต่ว่า ปริมาณรถเยอะมากทุกคนเดี๋ยวทุกคนดูครับ บนสะพานรถติดมากทุกคนผมก็เลยยังไม่กลับนะครับเพราะว่า ไม่งั้นเราคงเสียเวลาอยู่บนท้องถนนนี่อีกนานเลยคราวนี้ผมก็เลย เลือกที่จะ เดินไปปากคลองตลาดนะทุกคนนะเดินข้ามสะพานพุทธนะครับที่เขาจัดงานเนี่ยแสงสีเดี๋ยวผมถ่ายให้ดูผมอยู่ตรง แอล อี ดี ที่เขาจัดโชว์เลยทุกคนอยู่ใกล้มากแตะได้เลยอ่ะ นี่ครับทุกคนเห็นเห็นหน้าผมไหมนี่ครับ อันเนี้ยก็คือ แอล อี ดี ที่ผมถ่ายจากข้างล่างที่เพื่อนๆเห็นในคลิปไปเมื่อตอนแรกนะครับ ตอนนี้ผมกำลังเดินข้ามสะพานที่เขาจัด แอล อี ดี สวยๆอยู่นะทุกคนนะ อันนี้ก็จะได้อีกมุมหนึ่งนะครับ อ๋อก็ยังมีนักท่องเที่ยวนะ โอ้เสียงดังด้วยตรงนี้เฮ้ยเจ๋งอ่ะตรงนี้นั่งนั่งชมวิวได้เลยไหม เออดีอ่ะ ตรงนู้นทุกคน เป็นวัดอรุณนะครับ โอ้เพื่อนๆ อ๋อ มีเอ่อน้องๆนะครับเขามานั่งชมบรรยากาศกันแล้วก็เหมือนมาแบบว่าเป็นคู่รักหนุ่มสาวมาจูจีกันนะ เฮ้ยน่ารักดีอ่ะแล้วก็บรรยากาศดีมากๆครับแล้วก็วันที่ผมมาเนี่ยอุณหภูมิแค่ประมาณยี่สิบต้นๆนะ กำลังเข้าหน้าหนาวพอดีนะครับโห feel โคตรได้ทุกคน ตอนนี้ หลายๆคนก็ยังไม่ยังไม่ยอมกลับกันนะทุกคนนะก็ยังอยู่บนสะพานพุทธอยู่นะครับทั้งสองฝั่งเลยนะทุกคนนะนี่ผมข้ามมาอีกฝั่งแล้วครับ โอเคโอเคมาข้ามมาอีกฝั่งแล้วครับเดี๋ยวเราหาทางลงนะเดี๋ยวเราจะไป ดูอะไรกินที่ปากคลองตลาดกันครับ โอเคน่ารัก ใส่แว่นด้วย ผมมาดูงานพลุนะแต่ว่าตอนนี้ก็ได้มาเดิน จะบอกว่าอัปเดตไหมบรรยากาศปากคลองตลาดทุกคน ตอนนี้เวลาสามทุ่มห้าสิบนะทุกคนนะ โอ้โหแต่คนเยอะมาก คนคนเยอะมาก ทุกคนดูดิ ตอนแรกอ่ะ ผมไม่รู้ว่าตรงสะพานพุทธอ่ะฝั่งที่ผมจอดรถนะครับฝั่งวัดอรุณอ่ะพอเรา ดูพลุเสร็จแล้วเราจะไปเดินเล่นที่ไหนต่อใช่ไหม แม่ค้าแถวนั้นก็บอกว่าให้ผมไปเดินที่เยาวราชทุกคนแต่ว่าคราวนี้ผมก็เลยคิดว่าเฮ้ยเยาวราชเนี่ย คนเขาจะไปกันเยอะไหมอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าคนที่ไปเยาวราชก็เยอะอยู่แล้วแล้วก็วันนี้เป็นวันเสาร์ แล้วนักท่องเที่ยวที่เนี่ยถ้าเกิดเขารู้ว่ามันอยู่ใกล้อ่ะก็อาจจะ ไปเดินเล่นกันคราวนี้ผมก็เลยเลือกที่จะไม่ไปทุกคน คราวนี้ผมก็เลยเลือกที่ จะมาเดินที่ปากคลองตลาดแทนที่เมื่อกี้เขาอยู่บนสะพานน่ะที่หนุ่มสาวเขาถือช่อดอกไม้อ่ะเขาซื้อแถวนี้ไปแน่เลยทุกคน อ๋อเนี่ย ราคาหกสิบบาท ยี่สิบบาท อ๋อนี่เขาซื้อดอกไม้กันตรงนี้แล้วเขาก็ซื้อถือขึ้นไปถ่ายรูปบนสะพานพุทธ อ๋อ เฮ้ยดีเลยทุกคนใกล้แหล่งเลยอ่ะ ดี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  เออเว้ยเพราะว่าอยู่ไปเอาดอกไม้มาจากไหนกันอ๋อเขาซื้อฝั่งนี้คือไม่ถ่ายบนสะพาน โหสวยจังเลย ราคาถูกนะทุกคน แต่อย่างว่าแหละที่นี่เป็นแหล่งขายดอกไม้อยู่แล้ว ราคาจะถูกนี่ผมเดินมานี่ผมจะมาหาของกินนะทุกคน แต่ยังไม่มีอะไรให้ผมกินเลยทุกคนเจอแต่ดอกไม้ทุกคน ตลาดดอกไม้ยอดพิมาน ยอดพิมานคือ ยอดพิมานคือย่านปะ
ท่าเรือ
อ๋อยอดพิมานคือท่าเรือทุกคน โหนี่ทุกคนเยอะมาก ว้าว โห ไม่เจอของกินเจอแต่ดอกไม้ ซากุระ ไม่ต้องไปไกลกันนะถึงญี่ปุ่นนะนี่เจอแล้ว อยู่ปากคลองทุกคน นี่มีดอกทานตะวันด้วย อันนี้น่าจะเป็นดอกทานตะวันที่ยังไม่บานนะ คน เอาไปแช่น้ำต่อหรือเปล่า
มีสิบใบจ้ะ
ว้าว ใช่ โอ้ นี่ มีผักขายด้วย นี่ผมเห็นซุ้มแล้วทุกคนเห็นไหม ไฟไฟนะครับ เออ สวย อ๋อ ว้าวปูม้าปูม้าปูม้า นิยมกินสตรีทฟินฟู้ดนะครับ รวมร้านเด็ด สิบโมงถึงสี่ทุ่มนะ ย่านปากคลองตลาดนะครับ ก็ อันนี้ถึงวันที่หนึ่งธันวาคม ผมมาวันที่สามสิบนะ ก็ ทัน ก่อนวันสุดท้ายพอดี โอ้ นี่ ว้าว
เดี๋ยว อย่าอย่ามึงอย่าเพิ่ง โอนได้โอนได้โอนได้ได้ไงมี คิว อาร์โค้ดอยู่
ร้านก๋วยเตี๋ยวใหญ่ๆเมื่อกี้ทุกคนก็คือ เราซื้อเสร็จปุ๊บเราก็ปรุงนะครับ แล้วเรามานั่งกินเนี่ยบริเวณตรงนี้ได้ ตอนแรกนึกว่าไม่มีที่ให้นั่งกิน เพราะว่า เดินมาเมื่อกี้เนี้ยมันเป็นคล้ายๆเหมือนแบบงานกาชาดอะไรอย่างเงี้ยทุกคน ร้านก๋วยเตี๋ยวก็ร้านก๋วยเตี๋ยวไก่ก็จะมี อย่างนี้ตัวเท่าไหร่พี่
สามตัวร้อยครับ
สามตัวร้อยโอ้โหตัวอ้วนอยู่ อันนี้ก๊อตนะครับร้านนี้นะครับ ลูกชิ้นผมมาตอนนี้มันดึกแล้วนะ ก็ของที่แต่ละร้านขายเนี่ยก็อาจจะ อาจจะไม่ได้แบบขึ้นเต็มๆนะทุกคนอ๋อฝั่งนู้นก็มี ตรงนู้นทุกคน แล้วก็ตรงนู้น ก๋วยเตี๋ยวน้ำตกนะข้าวมันไก่นี่ เจบีอ่านี่ อ๋อนี่หมูปิ้ง หมูปิ้งหมูปิ้ง บุฟเฟ่ต์อ่ะมีบุฟเฟ่ต์ด้วยเหรอ
บุฟเฟ่อะไร
อันนี้ตามสั่งพิเศษ
แต่เขาไม่มีที่นั่งกินหรือเปล่า เมื่อกี้มีร้านนั้น
โอ้นี่ขาหมูก็น่ากิน ตรงนี้เป็นอะไร
อ๋อส้มตำที่มีไก่ย่างไก่ย่าง ใช่ไหม
อ๋อก๋วยเตี๋ยวเป็ด ข้ามมาไปทุกคนเดินมัวตัวหมดแล้วทุกคน ตรงนี้มีอะไรอ่ะ
บะหมี่
อ๋อเป็นข้าวหมูแดงหมูกรอบบะหมี่เกี๊ยวบะหมี่แห้ง บะหมี่ต้มยำนะแล้วก็นั่งกินตรงนี้ โอ้โห กะที่นั่งเต็มหมดแล้ว ราดหน้ายังไม่ตั้ง
เขายังไม่ตั้งใช่เพราะว่าเขาเปิด
คุณป้าขายราดหน้าห้าทุ่มนะทุกคน ถ้าขายห้าทุ่มแล้วไปเลิกขายกี่โมงอะป้า
ตีสามค่ะ
ตีสามอ๋อโอเค โอเคขอบคุณครับ อ๋อร้านอื่นที่เราถ่ายมาเขาก็ขายกินกันแล้วแล้วผมคิดว่าน่าจะไม่เกินเที่ยงคืนน่าจะเก็บอะครับแต่ว่าร้านราดหน้าของป้าเมื่อกี้นี้ เริ่มขายห้าทุ่มนะครับปิดตีสาม เพราะว่าตรงเนี้ยเขาเป็นปากคลองตลาดก็คือเขา มีการซื้อขายกันอะทั้งวันทั้งคืนผมว่าเดี๋ยวผมต้องสรุปร้านกินแล้วอันเนี้ย ก็คือที่ผมพาเดินดูเมื่อกี้นะครับที่มีของขายเยอะๆแล้วก็เนี่ยฝั่งตรงข้ามก็จะเป็น สถานีตำรวจนครบาลราชวังนะทุกคน ป้าครับตรงนี้เขาเรียกว่าซอยอะไรครับ
นี่เหรอหน้าศาลเจ้าพ่ออ่ะ เอ่อตลาดเก่าหน้าศาลเจ้าพ่อบุญมา
อ๋อตลาดตลาดเก่าหน้าศาลเจ้าพ่อบุญมาแล้วอันนี้คือเขาขายกันกี่โมงถึงกี่โมงอะป้า
อันนี้เหรอ
ครับ
อันนี้ตอนเช้าพอ ตีสี่ตีห้าเขาก็เริ่มตั้งร้านขายกันแล้วอ่ะตรงเนี้ยขายอาหารตีห้า
อ๋ออันนี้คือเป็นตลาดตอนเช้าใช่ไหมครับ
ใช่ใช่เขาขายอาหารกันไงตรงเนี้ยโซนเนี้ยอาหารแต่ขนมหวานในเนี้ยเขาเปิดทั้งคืน
อ๋อ ขนมหวานอ๋อโอเคโอเค
เนี่ยเลี้ยวเข้าไปเนี่ยเนี่ย ขนมหวาน
ได้ครับเดี๋ยวผมไปไหว้เจ้าพ่อก่อน
ได้ค่ะ
โอเคขอบคุณครับป้าครับ
ค่ะ
อ๋ออันนี้ ซอยนี้เขาเรียกว่าซอย ซอยเจ้าพ่อบุญมาครับ อ่า อ๋อตรงไปตรงนู้นก็จะเป็นของแห้งแล้วก็มีผักทุกคน นี่แต่ว่าเมื่อกี้คุณป้าบอกว่าจะมีร้านขนมหวานอันนี้คือขายตลอดเวลานะ นี่ขายแล้วอ๋อนี่ ขนมหวาน อ๋อ อ๋อมีโดนัทเหมือนที่ผมกินตอนเด็กด้วยโดนัทใส่น้ำตาลครับ อ๋อฝั่งนี้ก็จะเป็นผัก ตรงนี้เป็นโซนตลาดเช้านะเพื่อนๆ นี่ก็จะมีขนม อ๋อ อ๋อ โอเค ก็คือที่ผมเลี้ยวเข้ามาตรง ซอยศาลเจ้าพ่อบุญมานะเพื่อนๆ อันนี้ครับเพื่อนๆก็คือเป็นที่ผมถ่าย แล้วก็เดินยาวไปตรงนู้นนะครับ ตรงนี้จะมีทางเข้า เนี่ยครับตลาดกลางผักและผลไม้ปากคลองตลาดทุกคนก็เข้าไปเนี่ยครับจะมีศาลเจ้าพ่อบุญมาอยู่ นะครับ แล้วผมก็คือกินโจ๊กอันนี้ นี่กินโจ๊กหมู โจ๊กหมู โอเค เราสั่งไปแล้วครับเดี๋ยวเราไปรอที่โต๊ะ มีนวดด้วย นวดตอกเส้น นวดตอกเส้นนะ อ่ามีโต๊ะให้นั่งเลยทุกคน โอเค เดี๋ยวรออาหารมาครับ โอเคเพื่อนๆได้มาแล้วครับนี่ครับ ร้อนๆด้วย เออข้าวต้มเพื่อนๆอันนี้ของผมเป็นข้าวต้มนะนี่ ข้าวต้มหมู